น้องเบล
จะมี
ทำอะไรคะน้า
หนูกำลังนั่งอ่านข่าวอยู่
โอ้วันนี้จะเอามาอ่านข่าวให้ FC ฟังอีกแล้วเหรอคะลูก
วันนี้จะมาอ่านข่าวอีกรอบหนึ่ง นักธุรกิจใหญ่เผยประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ13ไม่เคยขอเงินพ่อแม่ใช้อีกเลยหลังจากรู้จักคำว่าขโมย วันเกิดเหตุสะเทือนขวัญวัยรุ่นอายุ14ยิงปืน5 นัดกลางวัด เจ้าตัวเผยอยากได้ตุ๊กตา
อยากได้ตุ๊กตาเราก็นึกว่าไปปล้นธนาคารวะ
โจลองดีบอกไม่เอาอีกแล้วขมกลืน
โอ้
ขอแค่ตับพอ
ฮะ
ซึ้งใจหนุ่มวัย16พายายแก่ข้ามถนนยายร่ำไห้บอกไอ้หนุ่มยายเพิ่งข้ามมาไอ้หนุ่มยายเพิ่งข้ามมา
ข่าวลูกแต่ละข่าวนี่สุดยอดเลยลูกแม่ชอบแต่วันนี้พอก่อนนะลูกว่ามันดึกดื่นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนลูกนะ